สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ คุณผู้ชมคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ศาลรัฐธรรมนูญของไทยมีคำวินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และมีผลให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะด้วย นับเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีทางการเมือง โดยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมเพิ่งจะวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกลสภาผู้แทนราษฎรของไทยจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ วินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องที่หนึ่งนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งอนุสี่
เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญของไทยมีคำวินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรณีการปรับคณะรัฐมนตรีเมื่อเดือนเมษายน นายเศรษฐาได้แต่งตั้งให้นายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายพิชิตชื่นบานเป็นอดีตทนายความเคยมีคดีติดสินบนศาลสองล้านบาทจากการต่อสู้คดีที่ดินในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และถูกตัดสินจำคุก หก เดือนฐานละเมิดอำนาจศาล อดีตสมาชิกวุฒิสภา สี่สิบ คนจึงยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่านายเศรษฐาเหมาะสมกับตำแหน่งหรือไม่ นายพิชิตลาออกจากตำแหน่งแล้ว ส่วนศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้นายเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกออกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรม ซึ่งผมก็ยืนยันนะครับในตัวตนของผมอะผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้น ก็เป็นตุลาการที่ที่มีความรู้มีความสามารถท่านตัดสินมาผมก็น้อมรับครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ขึ้นเป็นผู้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีโดยจะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ดีชาวไทยโดยทั่วไปไม่แปลกใจที่นายเศรษฐาถูกปลดเพราะเขาไม่ได้ทำตามนโยบายที่ให้ไว้หลังเข้ารับตำแหน่งและรู้สึกว่านี่เป็นเพียงเกมการเมืองที่สกปรก
ผมคิดว่าประชาชนคนไทยทั่วประเทศไทยอ่ะ รู้อยู่แล้วครับว่าใครจะได้เป็นนายกคนต่อไป ซึ่งมันเป็นเกมของการเมืองที่ประเทศไทยที่เป็นการเมืองที่สกปรกมาก
ตามข้อกำหนดนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยจะต้องมาจากผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วปัจจุบันมีประมาณ หก คน ปัจจุบันสภาผู้แทนราษฎรไทยมีสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสาม คน นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องได้รับเสียงสนับสนุนมากกว่าครึ่งหรือประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เสียง อย่างไรก็ดีนี่เป็นคำวินิจฉัยครั้งที่สองของศาลรัฐธรรมนูญในช่วงเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ส่งผลให้สถานการณ์การเมืองไทยปั่นป่วนขณะที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐหวังว่าการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจของรัฐบาลไทยจะเป็นไปอย่างสันติและเน้นย้ำความเป็นพันธมิตรและหุ้นส่วนระหว่างสหรัฐกับไทยจะไม่เปลี่ยนแปลง
อิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำส่งผลให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพื้นที่เลียบชายฝั่งทะเลทางภาคกลางและภาคใต้ของไต้หวันจะมีฝนตกหนักเป็นหย่อมๆค่ะและเมื่อถึงวันอาทิตย์นี้ฝนจะตกหนักมากขึ้นและจะขยายวงกว้างออกไปด้วยคาดภาคกลางและภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากตลอดทั้งวัน วันนี้กรุงไทเปและปริมณฑลเริ่มมีฝนตกตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นมาข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำคาดว่าตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นไปจนถึงวันอาทิตย์นี้พื้นที่ทางภาคใต้ของไต้หวันจะมีฝนตกเป็นช่วงๆตลอดทั้งวันพื้นที่อื่นจะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายและจะรุนแรงกว่าปกติตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปพื้นที่ที่มีฝนตกหนักจะขยายวงกว้างขึ้นครอบคลุมภาคกลางและใต้โดยเฉพาะภาคใต้จะมีฝนตกหนักมาก
特别是在南台湾哦，可以看到比较偏台南以南这个地方，那下雨的局部大雨的情形。
ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาวิเคราะห์ว่าความกดอากาศสูงในมหาสมุทรแปซิฟิกขยายออกไปทางทิศตะวันตกดันให้ลมมรสุมเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือส่งผลให้ภาคกลางและภาคใต้ของไต้หวันมีปริมาณไอน้ำเพิ่มสูงขึ้นและตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคกลางและภาคใต้มีฝนตกหนักเป็นระยะแต่ต้องระวังอาจขยายเวลายาวนานขึ้นซึ่งจะก่อให้เกิดอุทกภัย ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยายังเตือนว่าอาจมีฝนตกหนักในพื้นที่เลียบชายฝั่งทะเลในช่วงเช้าและพื้นที่แถบภูเขาในช่วงบ่ายประกอบกับเป็นช่วงน้ำทะเลหนุนสูงพื้นที่ลุ่มต่ำต้องขุดลอกคูคลองระบายน้ำเพื่อป้องกันเกิดน้ำท่วมขังคาดว่าหลังวันพุธหน้าหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนออกห่างและมุ่งไปทางเหนืออากาศจะค่อยๆดีขึ้น คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสารทจีนหรือเทศกาลจงหยวนแล้วความต้องการเนื้อหมูในไต้หวันเพิ่มสูงขึ้นในทุกพื้นที่ค่ะแต่เนื่องจากอากาศยังคงร้อนอบอ้าวประกอบกับก่อนหน้านี้ไต้หวันเพิ่งถูกพายุไต้ฝุ่นกระหน่ำส่งผลให้ราคาขายส่งเนื้อหมูถีบตัวสูงขึ้นและยังทะยานขึ้นจนสูงกว่าหนึ่งร้อยเหรียญไต้หวันต่อกิโลกรัมทำสถิติสูงที่สุดของปีนี้
แผงขายเนื้อหมูยุ่งกับการแพ็คหมูตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นวันสารทจีนแล้วประชาชนต้องการซื้อเนื้อหมูกลับไปไหว้เจ้า เจ้าของแผงหมูเผยว่าช่วงนี้กระแสซื้อเนื้อหมูเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากเนื้อหมูราคาสูงทำให้ประชาชนซื้อในปริมาณน้อย ขณะที่ร้านอาหารข้างทางก็ได้รับผลกระทบเช่นกันตลาดค้าเนื้อสัตว์ที่หยุนหลิงเผยว่าการซื้อขายหมูเป็นโดยเฉลี่ยอยู่ที่วันละ สองพันสามร้อย ตัว คาดว่าจะถึงจุดสูงสุดที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ตัวในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ แต่ราคาขายส่งจะยังคงสูงอยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าสิบหก เหรียญไต้หวัน คงต้องรอจนถึงหลังเทศกาลไหว้พระจันทร์ราคาเนื้อหมูจึงจะมีโอกาสลดลงกลับสู่ภาวะปกติ
คุณผู้ชมคะกิจกรรมหรืองานปาร์ตี้ที่จัดในไต้หวันนิยมจุดพลุควันสีเมื่อเร็วๆนี้ร้านอาหารแห่งหนึ่งในนครไทจงปิดร้านจัดปาร์ตี้และจุดพลุควันสีเสียงพลุที่ดังสนั่นหวั่นไหวประกอบกับควันสีปริมาณมากที่ถูกปล่อยออกมาทำให้ผู้คนตื่นตระหนกแพทย์เตือนให้ระวังอาจเป็นอันตรายต่อดวงตาหูหลอดลมและผิวหนัง
พลุควันสีถูกจุดขึ้นกลางอากาศส่งเสียงดังอึกทึกตามมาด้วยควันสีชมพูที่ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมมีคนพาลูกหลานไปทานอาหารที่ร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งในนครไทจงในวันเดียวกันมีคนเช่าสถานที่จัดงานปาร์ตี้ทายเพศลูกจู่ๆก็จุดควันสีทำเอาทุกคนตื่นตกใจ
红色的有点微软，然后声音超级大，超级大。
เจ้าของร้านอาหารออกมาขอโทษและประกาศยกเลิกการจุดพลุควันสีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหน่วยดับเพลิงไทจงและกองอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุยืนยันว่าพลุที่ทางร้านใช้ถูกต้องตามกฎหมายแต่เนื่องจากจุดในปริมาณมากจึงทำให้เกิดมลพิษและมีเสียงดัง
基本上一定要选择适当的空旷地点，然后注意不能对人或者是对建筑物做做释放的动作。建议至少保持大概十到二十公尺的安全距离。
ส่วนที่โรงเรียนประถมในเมืองจาอี้ก็เคยจุดพลุควันสีในงานฉลองการก่อตั้งจนกลายเป็นประเด็นถกเถียงแพทย์เตือนว่าฝุ่นและเสียงดังจากการจุดพลุอาจเป็นอันตรายต่อดวงตาหูหลอดลมและผิวหนังหากรู้สึกไม่สบายให้รีบไปพบแพทย์ทันทีกองอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมระบุว่าการปล่อยมลพิษในรูปของอนุภาคที่เห็นได้ชัดเจนถือเป็นการละเมิดกฎหมายมลพิษทางอากาศต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง ห้า ล้านเหรียญไต้หวัน
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลากันด้วยภาพของเสือที่เยอรมนีค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ